ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะมัลดีฟค่ะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของใครหลายคนแน่นอนเลยคือส่วนหนึ่งนะคะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้เห็นรูปภาพของรีสอร์ทค่ะที่ตั้งอยู่กลางทะเลมีความสวยงามมากมายเลย
อืม ครับ อื ม ครับ
และตอนนี้ค่ะมัลดีฟเนี่ยอาจจะมีรีสอร์ทอีกแบบหนึ่งเขาว่ากันว่าจะเป็นเกาะแบบล้ำสมัยเลยที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมภาพรีสอร์ทที่ว่านี้กันเลยค่ะ
อืม อืมครับ
นี่แหละค่ะ คือโฉมหน้าของเกาะแห่งอนาคต Solar Floating Island ค่ะ หรือว่าเกาะพลังงานแสงอาทิตย์ในมัลดีฟที่เชื่อว่าเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย จะกลายเป็นรีสอร์ทชื่อดังแน่นอนที่บรรดาเศรษฐีให้ความสนใจแล้วก็อยากไปค้างแรมค่ะ
อืม ครับ
ผู้ที่อยู่การผู้ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบนะคะ ก็คือคุณไมเคิลพุสโซลันเต้ค่ะ ที่เขาเปรียบเทียบรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยเหมือนกับโรงแรมระดับ เจ็ด ดาวเลยคือประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนถึง สอง ห้องใหญ่ๆ มีระเบียงด้วยนะคะ รวมถึงมีสระว่ายน้ำ ห้องชมวิวใต้ทะเล มีท่าเรือค่ะ แล้วก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่เกาะส่วนตัวนี้ด้วย
อืม
ที่น่าสนใจค่ะ คือแขกที่เข้าพักเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายเกาะหรือว่าห้องพักของตัวเองได้ด้วยราวกับเป็นยานพาหนะเลย
อืมครับ
เนื่องจากว่าเกาะส่วนตัวนี้แหละค่ะ จะติดเครื่องยนต์เอาไว้ คราวนี้เนี่ยจะขับเคลื่อนไปยังบาร์ส่วนกลางจะไปร้านอาหาร ไม่ต้องเดินให้เสียเวลาแล้วค่ะแค่ใช้ขับเคลื่อนแบบนี้และพลังงานทั้งหมดนะคะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ
อืม ครับ อืม
ในขณะที่ชิ้นส่วนต่างๆนะคะของเกาะนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นจากในโรงงานค่ะ ก่อนที่จะขนส่งมาแล้วก็มาประกอบเข้าด้วยกัน โดยที่ผู้ออกแบบเนี่ยเขาก็บอกว่าขั้นตอนการประดิษฐ์การประกอบเกาะแห่งนี้เนี่ยง่ายดายเหมือนเหมือนกับการประกอบเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ค่ะทางรัฐบาลมาลดีฟเนี่ยก็กำลังหารือกับผู้ออกแบบถึงความเป็นไปได้ของโครงการ
ครับ อืม ครับ
เนื่องจากว่ามีการเปิดเผยตัวเลขมาว่าจะใช้เงินลงทุนเนี่ยสูงถึง
อืม
เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าสูงมากนะครับแต่จริงๆ
อืม
เขาก็มีเหตุผลของเขานะครับเพราะว่าเกาะมัลดีฟเนี่ยอยู่ต่ำมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทรุดลงแล้วก็แบบมีน้ำทะเลเนี่ย
อืม อืม
ท่วมขึ้นมาทุกๆ ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเกาะมัลดีฟจะไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่อีกแล้วนะครับ การสร้าง
อืม
รีสอร์ทแบบนี้เนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหาแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับอืม
อืม ใช่แล้วค่ะอ่า ใครฟังอย่างนี้นะคะ รีบเก็บเงินไปเที่ยวมัลดีฟกัน ก่อนที่น้ำจะท่วมกันซะก่อนค่ะ
อืมครับ เอาละครับใช่ครับผู้ท่านผู้ชมครับเวลาท่านไปซื้อของนะครับเช่นสินค้าที่ต้องมีการดูแลรักษาไม่ให้แตกหักหรือว่าเสียหายง่ายๆนะครับเป็นสินค้ามีค่าเนี่ยทางร้านเขาก็จะมีการนำเอาพลาสติกที่มีเป็นฟองอากาศเนี่ยมาห่อหุ้มไว้นะครับเพื่อกันกระแทกแล้วก็ปกป้องสินค้านั้นๆพอซื้อมาเสร็จเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนำไปทิ้งหรือว่าให้ลูกๆเนี่ยเอาไปบีบเล่นกันนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ครับเจ้าแผ่นพลาสติกนี้กำลังมีค่าแล้วครับเพราะว่าศิลปินคนหนึ่งนะครับนำพลาสติกที่ว่านี้ไปสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ บีบเล่นค่ะ อืม
นำออกขายนะครับ ขายได้เป็นเงินหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โฮ
เราไปชมความงามของศิลปะพลาสติกกันนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ ครับ ใครจะไปคิดล่ะครับว่า Bubble Wrap นะครับ หรือว่าพลาสติกกันกระแทกที่หลายคนเนี่ยนำมาบีบเล่น ตอนนี้ได้กลายมาเป็นผลงานศิลปะขนาดใหญ่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องชื่นชมความสามารถของคุณแบรดลีย์ฮาร์ตนะครับแกเป็นศิลปินชาวนิวยอร์กที่ใช้เวลาฝึกฝนถึง
ค่ะ อืม
สี่ ปีเต็มนะครับสำหรับการคิดค้นเทคนิคสุดพิเศษนี้ขึ้นมานะครับในการแต่งแต้มแผ่นพลาสติกนี้ต้องบอกว่าใช้ฝีมือใช้ความอดทนอย่างประณีตบรรจงเลยทีเดียวก่อนกว่าจะได้เป็นมาเป็นภาพที่สวยงามอย่างที่เห็นนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานรูปแบบนี้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับได้แก่แผ่นพลาสติกที่ว่านำมาขึงนะครับให้ตึงๆเหมือนกับกรอบรูปนะครับเหมือนเป็นผืนผ้าใบนะครับแล้วก็หลอดดูดน้ำยาหรือว่าหลอดดูดเป็น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อือฮึ ใช่ค่ะ อา
syringe นะครับที่ว่าเอาไว้เป็นเข็มฉีดยานั่นเองนะครับสีน้ำหรือว่าสีน้ำมันก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบนะครับแต่ขั้นตอนการทำนี้ต้องบอกว่าต้องใช้ความอดทนเนี่ยแล้วก็สมาธิสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยจะต้องค่อยๆฉีดสีเข้าไปในฟองพลาสติกแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนะครับแล้วก็ต้องรอให้สีแห้งก่อนด้วยนะครับถึงจะได้ภาพที่สมบูรณ์แบบซึ่งดูแล้วเนี่ยคล้ายกับภาพพิกเซลที่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ขึ้นมายังไงอย่างนั้นนะครับคุณฮาร์ทบอกว่าลำพังตัวเขาคนเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะหรือว่าภาพขนาดใหญ่แบบนี้ได้นะครับต้องใช้ผู้ช่วยหลายคนในการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นการร่างแบบติดตัวเลขสีนะครับตามฟองพลาสติกเนี่ยแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเลยทีเดียวนะครับถ้าผู้ช่วยคนไหนที่มีฝีมือหน่อยเนี่ยก็จะให้ทำหน้าที่ช่วยเขาฉีดสีด้วยตามแบบที่ได้
อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อือฮึ อื ม
ร่างเอาไว้นะครับแต่ก็ต้องระวังไม่ให้ฟองพลาสติกเนี่ยแตกเป็นอันขาดเรียกว่าแตกเม็ดหนึ่งนี้อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งผืนเลยก็ว่าได้นะครับทั้งนี้ครับผลงานที่ยากลำบากนี้เรียกความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ อือฮึ
เรียกว่าพอทำเสร็จเนี่ยคุณฮาร์ทเนี่ยแกตั้งราคาเลยบอกว่า
ค่ะ
ศิลปะนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทไปจนถึง หนึ่งล้านสามแสนบาทเลยนะครับขึ้นอยู่กับความยากง่ายแล้วก็ขนาดของรูปภาพนั้นด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะแหม ตั้งราคาแบบนี้นะคะ หลายคนบอกว่าลองไปฝึกเทคนิคนี้ทำเองที่บ้านดีกว่า
ครับ
ช่วงนี้ลูกๆปิดเทอมด้วย
อืม
ลองให้เขาฝึกทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อืมครับทำเสร็จแล้วก็ไปบีบเล่นกันโอ้โหรับรอง
<chuckles> อันนั้นเลอะเทอะน่าดูเลยค่ะ
<laughs> ครับผมครับย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการเกาะกระแสโลกของเรานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับทางรายการเนี่ยจะมีการย้ายเวลานะครับจากปกติเราจะได้จะได้ชมกันเนี่ยเวลา
ค่ะ อือฮึ
สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงนะครับวันนับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะย้ายไปเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงนั่นเองนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนสถานี Media News Channel ของเรานะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับจากปกติอยู่ที่ช่องเดิมนี้แหละครับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราก็จะย้ายช่องนะครับส่วนจะเป็นช่องไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์รับสัญญาณของท่านนะครับว่าจะเป็นอุปกรณ์ประเภทไหนดาวเทียมแบบใดหรือว่ากล่องรับสัญญาณแบบไหนนะครับท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามทางบริษัท
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ให้บริการนะครับหรือว่าสามารถโทรมาที่ทางออฟฟิศหรือว่าทางบริษัทของเราก็ได้เหมือนกันนะครับจะให้ความชัดเจนให้กับทุกท่านได้เลยนะครับ
อือฮึ ยินดีค่ะ อือฮึใช่ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือเกาะกระแสโลกของเราในวันนี้นะครับเราจะลากันไปด้วยภาพของอัยการสูงสุดคนใหม่นะครับของไครเมียนะครับที่เพิ่งกลับเข้าไปอยู่ภายใต้อธิปไตยของรัสเซียนั่นเองนะครับคุณอัยการสูงสุดคนนี้เป็นผู้หญิงครับเธอชื่อนาตาเลียนะครับโพกอนสกายานะครับ
อือฮึ
เธอเนี่ยตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆเลยในโลกออนไลน์นะครับไม่ใช่เพราะความสามารถหรือว่าสิ่งที่เธอพูดนะครับเพราะว่าหน้าตาของเธอนี้ต้องบอกว่าสะสวยมากๆที่ประเทศญี่ปุ่นนี่คลั่งเอาเลยทีเดียวมีการตั้งเป็นแฟนคลับด้วยนะครับคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเธอเนี่ยหน้าสวยเหมือนตัวการ์ตูนที่นางเอกการ์ตูนคนหนึ่งนะครับอืม
อืม อื ม ค่ะ อืมขนาดนั้นเลยนะคะ อ๋อ ค่ะอาลาไปด้วยนะคะไปดูกันเลยนะคะว่าเธอจะสวยสักแค่ไหนค่ะทั้งหมดนี้คือเกาะกระแสโลกค่ะอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เกาะกระแสโลกปรับโฉมรายการใหม่แล้วสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตามค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
Всем известно, в Украине произошел антиконституционный переворот.